สวยมากถ่ายรูปถ่ายรูป มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอคุยด้วยสักสองสามคำมีเรื่องราวต่างมากมายเป็นล้านล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอจะรบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ไปนะเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปเธออยู่ทุกเช้าครับรู้จะทำยังไง เหนื่อยเว้ย สวยงามมากเขาบันทึกภาพเป็นวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ